โอ้ยโอ้ยแม่เอ้ย มากมายใหญ่เลยทีนี้อุ้ย อิหยังล่ะนี่ ทั้งชาวบ้านทั้งตำรวจเลยบัดทีนี้เอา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  อย่างนี้ โอ้ยหนอ ทำอะไรกันอีก
สอบถามการเดินทางหน่อยค่ะ ไม่ทราบว่านี่จะไปที่ไหนคะ
แหลมฉบังครับ
จังหวัดอะไรอะคะ
ชลบุรีครับ
ต้นทางนะคะมาจากจังหวัดไหน
เชียงรายครับ
เดินทางกี่ท่านคะ
อะไรนะครับ
มากี่คนคะ
คนเดียวครับ
ใช้เส้นทางนี้บ่อยแค่ไหน
ก็ถ้าไปเชียงรายก็ใช้เส้นนี้ตลอดครับ
อันนี้ใช้น้ำมันหรือว่าใช้ก๊าซคะ
น้ำมันครับ
น้ำมัน
น้ำมันครับ
บ้านบ้านที่อยู่ประจำตอนนี้ค่ะอยู่ที่ไหนคะ
บ้านที่พักเหรอ ที่พักก็อยู่ที่ทำงานเนี่ยครับแหลมฉบัง
ทำงานก็คืออยู่เชียงเชียงรายอะคะหรือว่า
ก็ไม่อยู่แหลมฉบัง
ค่ะเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
จัก ยังโอ้ยจะถามยังแบบนี้ เวรกรรมถึง ทำเลยทำให้รถติดไปทั่วที่ทั่วแดนเลย โอ้ เวรกรรม ก็เรียกถามเพื่ออะไร โอ้ตาย